ไส้เดือนนะครับที่เลี้ยงไว้ในกระมังที่กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเขาทานหมดแล้วนะครับ จากขี้วัวเป็นก้อนๆนะครับ ตอนนี้กลายเป็น เป็นผงแบบนี้หมดแล้ว ก็คือข้างนี้คือมูลไส้เดือนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขี้วัวมันจะเป็นก้อนๆ เมื่อกี้ยังจำได้ไหมครับว่าขี้วัวมันจะเป็นก้อนๆนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อไส้เดือนทานหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาใส่เครื่องร่อนนะครับ โดยการเทลงไปนะครับ เครื่องก็ทำการคัดแยกนะครับ มูลไส้เดือนจะร่วงลงมาด้านล่างนะครับ แล้วตัวนะครับจะไปตกทางด้านท้ายนะครับ
อืม
แบบหนึ่งครับแบบแรกก็คือแบบกะละมังที่เห็นกันอยู่ด้านทางด้านหลังนี้แบบที่สองนะไส้เดือนก็สามารถเลี้ยงแบบพื้นได้นะครับ อย่างโซนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สามบ่อครับเขาก็จะกินเหมือนกันครับ แต่เขาน่าจะมีพื้นที่เดินเล่นมากมาก
ยัง
พื้นที่มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยครับ ถ้าเห็นเนี่ยก็คืออันเนี้ยก็คือมูลไส้เดือนทางนั้นนะครับคือไส้เดือนเขาจะใช้หางอะโผล่ขึ้นมาแล้วถ่ายข้างบน
อืม อืมอืมครับ
มันถึงกลายเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่คือเป็นมูลใช่ไหมครับอืมนี่คือเป็นมูลของเขา
เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยคือเขาขึ้นมาถ่าย ใช่ครับ มันจะเรียวๆถ้าสังเกต
แต่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอาหารของเขา
ใช่เขาก็จะกิน
กินแล้วก็เขาถ่ายถ่ายขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้คือปุ๋ยอย่างดีเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมครับ
ครับผม
นายกิติศักดิ์สว่างจิตนะครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของฟาร์มไส้เดือนคุณกิตินะครับนะครับวันนี้ก็
อ๋อข้างหลังนี่คือฟาร์มไส้เดือนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ นี่คือโรงฟาร์มไส้เดือนทั้งหมดนะครับ ก็ก็ไม่ได้ใหญ่มาก มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ประมาณหกร้อยกะละมัง
โอ้ยกระมัง
นะครับ หกร้อยกะละมังก็คือไส้เดือนที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยเป็นสายพันธุ์ African Night Crawler นะครับ แรกๆก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่เหมือนกัน เพราะเราก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ
ครับ
แต่หลังจากนั้นมาก็ได้ไปศึกษาไปเรื่อยๆ ก็สามารถที่จะเลี้ยงเขาเพิ่มปริมาณของเขาขึ้นมาได้นะครับ
ครับผม
เมื่อก่อนรับราชการอยู่ที่สำนักสิ่งแวดล้อมที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ก็ได้ไปดูงานประมาณหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยนะครับ ไปที่ไหนก็จะเห็นไส้เดือนสายพันธุ์เนี้ยครับ เพราะส่วนใหญ่เขาไว้กำจัดเศษผัก แล้วก็ผลิตปุ๋ยเพื่อที่จะเอามาใส่ผักนะครับ ใส่
อ๋อ
ต้นไม้ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยมีคิดถึงแนวความคิดว่าที่บ้านเราก็มีพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ที่แม่เราเมื่อก่อนแม่ผมก็ปลูกกล้วยธรรมดานะครับ ก็ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยเคมี
อ๋อครับผม
นะครับ ก็เลยว่าไม่อยากให้แกใช้ก็เลยลองให้แกมาลองเลี้ยงว่าเอ้ยแม่จะได้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยตอนนี้ก็ราคาแพงมากครับ
ครับผม ใช่
ราคาแพงมากเราก็เลยลองเออเอาไส้เดือนลองมาเลี้ยงดู ก็ก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
อ๋อคือเอาไส้เดือนมาเลี้ยงเพื่อจะได้ปุ๋ย
ใช่ครับมา
ไปใส่พืช
ใช่ครับต้น
พันธุ์ธัญญาหารใน ส่วนของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ได้เป็นประโยชน์ด้วยได้อินทรีย์ด้วย
ใช่ครับอาจารย์มหาลัยเกษตรบางเขนนะครับเป็นผู้นำเข้ามาจากต่างประเทศครับ
ครับผม ครับ
เขามาเลี้ยงเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
เลี้ยงได้เหรอครับพี่
ได้ครับได้ครับเพราะว่าไส้เดือนบ้านเราผมเคยเอามาเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ได้ครับ
เอาละ
ไส้เดือนแต่ขุดดินแถวแถวบ้านนะครับเอามาเลี้ยงใส่กระมังก็คิดว่ามันจะเลี้ยงได้เลี้ยงไม่ได้ครับเลี้ยงไม่ได้ผมลองแล้ว
<laughs> นั่นเลย
ก็เลยไปศึกษาดูมาประมาณสองปีก่อนที่จะมาเริ่มเลี้ยงที่นี่ครับ
ถ้าเกิดคนอยากจะเลี้ยงล่ะครับเลี้ยงยังไงมีวิธีการเลี้ยงไหมครับพี่
อ๋อไม่ยากเลยครับวิธีการเลี้ยงนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ <laughs> มัน
เอาละ <laughs> ทำไมถึงบอกอย่างนั้นครับ
ดูเหมือนจะไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับต้องก็เดี๋ยวจะผมจะเล่าขั้นตอนทั้งหมดวันนี้เปิดหมดเลยให้หมดเลยครับ
อ่าครับผม เพราะอะไรครับพี่
เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับผมอยากจะให้ เกษตรกรนะครับทุกท่านนะครับที่สนใจที่จะเลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเลี้ยง เลี้ยงเอาของจากฟาร์มหรือเอาจากที่ไหนไปไปเลี้ยงได้เลยครับ
ครับผม
โดยที่เอาไปโดยแล้วก็ไม่เจอปัญหาอุปสรรคที่ผมผ่านมา ผมก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีปัญหาอะไรตรงนั้นตรงนั้นแล้วต้องแก้ยังไง
อ๋อ อืมครับผม
นะครับเพราะว่าเราก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับ
เอ้าเหรอครับ
เราเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
อ๋อครับ
จาก เออเมื่อก่อนจากประชารัฐนะครับก็ให้ป้ายมาติดอยู่ตรงทางหน้าบ้านนะครับนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมีคนมาดูงานเป็นระยะระยะก็ได้จากทางอบตหรือว่าเกษตรจังหวัดนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็จะพาพาเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าชาวบ้านนะครับมาดูงานเป็นระยะระยะนะครับ
ครับผม เอาวันนี้พาพี่น้องไปทำความรู้จักเอาความรู้จากพี่กิติแล้วกันนะครับ
ครับได้ครับ
บอกแบบไม่มีกั๊กเลยวันนี้
ได้ครับได้ครับเต็มที่เลยครับ
อ่าผมขอเป็นนักเรียนนะครับพี่นะ
ครับผมได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปครับ
โอเคติดตามครับพี่น้องครับผม
ครับผมมาเลยนะครับก็ฟาร์มไส้เดือนของเรานะครับก็วิธีการเลี้ยงจะมีแบบสองแบบ
ครับผม
แบบหนึ่งครับแบบแรกก็คือแบบกะละมังที่เห็นกันอยู่ด้านทางด้านหลังนี้นะครับ
อ่าครับผม
แบบที่สองนะไส้เดือนก็สามารถเลี้ยงแบบพื้นได้นะครับ อย่างโซนนี้นะครับก็จะมีอยู่สามบ่อ ก็นำนำขี้วัวมาใส่
ครับผม
ประมาณสิบห้าเซนนะครับแล้วก็เอาตัวไส้เดือนมาปล่อย
ครับผม
นะครับก็ในนี้ก็ประมาณสักสิบกิโลน่าจะได้นะอยู่ในนี้นะเสร็จแล้ว นะครับเขาก็จะกินเหมือนกันครับแต่เขาน่าจะมีพื้นที่เดินเล่นมากมากกว่า
อ๋อ
นะครับ
อย่างอ๋ออย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับก่อนจะไปรู้จักตัวเขาอาหารเขากันครับ
ครับผม
อันนี้นะครับก็คือมูลวัวนมนะครับ
อ๋อ
ต้องใช้มูลวัวนมนะครับ อันนี้เป็นมูลวัวนมมาจากเอ่อหนองโพนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ
พี่
แล้วก็ นมวัวนมเนี่ยจะต้องไม่ไม่กินสับปะรดนะครับ ไม่กินสับปะรดกินแต่หญ้ากินแต่หัวอาหารวัวนมนะครับเราก็ต้องไปดูฟาร์มที่เขาจำหน่ายมูลมูลวัวเนี่ยที่ไม่กินสับปะรด เพราะว่าถ้ากินสับปะรดเนี่ยไส้เดือนนะครับเขาเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตสับปะรดมันเป็นกรดครับใช่ครับก็เป็นกรดเขาก็จะไม่กินเลยครับถ้าเป็นกรดถ้าเป็นสับปะรดนะครับเพราะว่าไส้เดือนเขาก็เหมือน สิ่งมีชีวิตทั่วไปเขาก็เป็นกรดอะไรที่มันเป็นกรดเป็นมีนะจะมีรสชาติเปรี้ยวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะ
ทุกคน
เพราะผมเคยลองแล้วนะครับ เคยใช้ขี้วัวบ้านนะครับแต่บ้านเราไม่ได้เลยครับ
ได้ไหมครับ
เคยเลี้ยงมาแล้ว แล้วก็ตายไปครึ่งครึ่งหนึ่ง
วัตถุดิบของเรา
ครับผมขี้วัวนมตากแห้งนะครับแห้งแบบแห้งสนิทเลยนะครับ
อ๋อ
ก็จะแข็งๆมาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ไส้เดือนยังทานไม่ได้นะครับ อย่างนี้แช่น้ำเพื่อคายแก๊สก่อนนะครับ
อ๋อ
หลังจากนี้นะครับ เราต้องนำมูลวัวไปแช่น้ำเดี๋ยวต้องไปดูทางนู้นนะครับ นำมาแช่น้ำนะครับ อย่างน้อยสี่วันนะครับ สี่วันนะครับสองวันนะครับ
อ๋อ
ถ่ายน้ำออกนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำไปแล้วก็อีกสองวันถ่ายน้ำออกแล้วนำมาใช้ได้เลยทำสามารถนำมาเลี้ยงไส้เดือนได้เลยครับ
ก็ทำอยู่ประมาณสองรอบ
ใช่ครับ ประมาณสองรอบ
สองรอบประมาณรอบละสองวัน
ใช่ครับใช่ครับ เมื่อก่อนนะครับ ศึกษามาเนี่ยต้องเจ็ดวันเลยนะครับ แต่ว่าผมนะลดระยะเวลาลงมาแล้วลองใช้ดูอ่ะสี่วันก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วสามวันยังไม่ไหวแต่ก็จะตักออกมาผึ่งไว้
ครับผม
ก็จริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็จะไม่ก็จะนำมาใช้เลย เพราะเวลาเราร่อนไส้เดือนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะต้องเลี้ยงเลยต้องเลี้ยงเขาเลย
ครับผม
ต้องให้อาหารใหม่เขาเลย
อ๋อครับ
จากขี้วัวแข็งๆนะครับ ตอนนี้นะครับมันนิ่มนะครับ เห็นไหมครับบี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 บแบบร่วนไปหมดเลยไส้เดือนเขาก็สามารถที่จะทานได้แล้วนะครับ
อ๋อ
ไส้เดือนเป็นสัตว์ไม่ไม่มีฟันนะครับ เวลาทานอาหารเขาก็จะใช้วิธีการดูดเอานะครับ ค่อยๆดูดเอานะครับ เพราะถ้าเป็นขี้วัวตากแห้งมันไม่สามารถเคี้ยวได้กินได้เหมือนหนอนนะครับ ที่กินใบไม้
อ๋อนี่คือพร้อมแล้วใช่ไหมครับที่จะไปใส่
ใช่ครับก็จะร่วนๆอย่างนี้ครับ นิ่มๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเลี้ยงไส้เดือนเราก็จะรดน้ำให้ความชื้นเขา นะครับ
อืมเสร็จปุ๊บตรงนี้เราคือขั้นตอนต่อไปคือ
ตัวไส้เดือนมาเลี้ยงได้เลยนะครับ อาหารเมื่ออาหารพร้อม เดี๋ยวเราไปเจอไส้เดือนกันดีกว่าครับ
อ่า นะ
น่าจะเป็นแสนเป็นล้านตัวครับอยู่ในนี้เออผมทำงานทั้งวันทั้งคืนครับ ผสมพันธุ์ออกลูกออกหลานอยู่ในนี้ครับขยายพันธุ์เขาจะไม่ยุ่งกับเราเลยครับ ไม่มีไม่ส่งเสียงนะครับไส้เดือนครับไม่เสียงดังรบกวนชาวบ้านเลยครับ
เงียบเขาทำงานเงียบใช่ไหมครับ
เงียบครับเขาเขากินอย่างเดียวกินผสมพันธุ์คลอดลูกกินผสมพันธุ์คลอดลูกครับ
อ๋อ
แต่อธิบายก่อนไส้เดือนนะครับ ออกลูกเป็นไข่นะครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับผมแล้วก็ พอเขาอายุได้ประมาณทักสามถึงสี่เดือนนะครับเขาจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วเขาก็จะทำการทาบป้องนะครับ ระหว่างตัวต่อตัวไส้เดือนเป็นสัตว์สองเพศนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะ เอ่อออกไข่ด้วยตัวเองได้นะครับ แต่เขาต้องใช้วิธีการทาบกันนะครับ เอาป้องมันจะมีป้องที่ลำคอครับครับ
อืม
มาทาบกันแล้วเขาก็จะไข่ออกมานะครับ
ครับ
อันนี้คือกะละมังนะครับ ที่ใช้เลี้ยงไส้เดือนนะครับ ก็จะต้องมีการ เจาะรูมองเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมครับครับผม
นี่ใช่ไหมครับ เจาะรูเพื่อ
เพราะไส้เดือนนะครับ เป็นเขาชอบชื้นนะครับ เขาไม่ชอบแฉะ ชอบเวลา
ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าแฉะเนี่ยเขาก็จะจมน้ำตายไปนะครับ
อ๋อ ครับผม
เขาก็เราก็เลยต้องเจาะรูเพื่อเวลาเราลดน้ำไปเราก็ไม่รู้ว่ามีน้ำมากน้อยแค่ไหนก็คือน้ำก็ส่วนที่เหลือก็จะ หยดลงไปข้างล่างครับ
ขนาดกะละมังนี้ก็อยู่ประมาณ
ห้าสิบเซน
ใบ ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนตามท้องตลาดทั่วไปครับตอนนี้น่าจะไปประมาณยี่สิบห้าบาท ถึงสามสิบบาทนะครับนะครับ
อ๋อ โอเคครับผม
แล้วก็เจาะรูนะครับรูก็จะประมาณห้ามิลนะครับ รูรูรูกระมังนะครับประมาณห้ามิล ได้เลยครับ ตักนะครับใส่ปริมาณ เศษสามส่วนสี่ของกระมังนะครับ ก็จะไปอยู่
ไม่มีอย่างอื่นผสมแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เลยครับที่ฟาร์มเราใช้ เออขี้วัวนมโดยเฉพาะเลยครับเพื่อควบคุมคุณภาพนะครับ
อย่างนี้แบบนี้อย่างเดียวเลย
แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าครับเพราะว่าถ้าใช้ดินมาช่วยเนี่ยสารอาหารไม่เพียงพอนะครับ
อ๋อ
อืมนะครับเราก็เกลี่ยเกลี่ยหน่อยครับ นะครับก็สามารถนำตัวไส้เดือนมาเลี้ยงได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปคัดแยกไส้เดือนเพื่อนำไส้เดือนมาเลี้ยงตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอเคครับ
นะครับจะได้เห็นตัวไส้เดือนเลย
ได้ครับผมอ๋
<laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีคัดแยกครับ
อ อ๋อ
อันนี้คือเขาทานหมดแล้วนะครับจากขี้วัวเป็นก้อนๆนะครับตอนนี้กลายเป็น เป็นผงแบบนี้หมดแล้วก็คือข้างนี้คือมูลไส้เดือนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขี้วัวมันจะเป็นก้อนๆเมื่อกี้ยังจำได้ไหมครับว่าขี้วัวมันจะเป็นก้อนๆนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อไส้เดือนทานหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะมาใส่เครื่องร่อนนะครับ โดยการเทลงไปนะครับ นะครับ โอเค ครับ เราก็จะทำการนะครับค่อยๆปาด มูลไส้เดือนนะครับกับตัวไส้เดือนลงไปนะครับ เครื่องก็ทำการคัดแยกนะครับมูลไส้เดือนจะร่วงลงมาด้านล่างนะครับ แล้วตัวนะครับจะไปตกทางด้านท้ายนะครับ
อืม
นี่ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นมอเตอร์ครับ
อ๋ออันนี้คือคือวิธีการคัดแยก
<laughs> ใช่ครับ
คัดแยกที่จะ
ปุ๋ยกับ ตัวไส้เดือนออกจากกันครับ
อ๋อ
ตัวมูลไส้เดือนกับตัวไส้เดือนออกจากกันนะครับ นี่ก็คือตัวไส้เดือนที่เราทำการคัดแยกมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือ มูลวัวที่ผ่านการแช่น้ำนะครับก็ สามารถที่จะเอาไส้เดือนนะครับมาเลี้ยงได้เลยถ้าในหนึ่งกะละมังนะครับเราจะใส่ปริมาณไส้เดือนอยู่ประมาณสองขีดครึ่งนะครับ สองขีดครึ่งนะครับ ก่อนผมก็ทำการชั่งนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับสองขีดครึ่งนะครับด้วยความชำนาญครับก็อยู่ประมาณประมาณนี้ ครับอาจจะลดลงไปหน่อยประมาณนี้ประมาณนี้สองขีดครึ่งครับเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับเบาๆนะครับแล้วก็
อืมครับ
อาจจะเกลี่ยให้เขานิดหนึ่งนะครับแล้วก็จ่ายไปนะครับ แค่นี้ครับไม่มีขั้นตอนอะไรครับเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการรดน้ำนะครับอ่า
เราไม่ต้องกบเขาใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเขาจะมุดลงไปเองถ้าอาหารดีนะครับเขาจะมุดลงไปเลยถ้าอาหารไม่ดีนะครับหรือเขาเรียกอย่าง bedding เนี่ยก็คือเขาจะวนอยู่บนเนี้ยไม่ไม่ลงไปไม่ไม่มุดเข้าไปกิน
อ๋อครับ
ครับผม นี่รอไม่เกินสิบนาทีจะมองไม่เห็นไส้เดือนแล้วกะละมังนี้จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนนะครับก็สามารถที่เอามาคัดแยกต่ออีกได้
ใช้น้ำอะไรครับนี่
น้ำประปาครับ
ใช้ได้เลย
ได้เลยลดไปแค่ พอให้มันแฉะๆหน่อย
อืม
ประมาณนี้ครับ แค่นี้พอแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงได้เลยครับจะไปวางบนชั้น ได้เลยนะครับฟาร์มทางฟาร์มเรานะครับไม่ได้ทำชั้น
อืม อืมครับ
จะเห็นหลายที่ก็จะทำเป็นชั้นชั้นชั้นนะครับของเราไม่ได้ทำเพราะว่ามัน มีค่าใช้จ่ายสูงเราก็เลยทดลองใช้วิธีใช้อิฐบล็อก เคยวางกับพื้นแล้วมันวางไม่ได้
ครับผม
เพราะวางกับพื้นแล้วนะครับไส้เดือนนะครับเพราะว่ากระมังมีรูไส้เดือนจะมุดลงไป แต่พอวางอิฐบล็อกก็เนี่ยเวลาไส้เดือนมุดมาในรูเนี่ยมันเจออากาศเขาก็จะมุดกลับขึ้นไป
ผม
แล้วก็เหตุผลที่ทำไมต้อง วาง ได้แค่สี่กะละมังทำไมวางขึ้นไปหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ครับผม
ด้วยน้ำหนักของกะละมังที่ซ้อนขึ้นมาถึงระดับสี่ชั้นเพราะว่าเคยวางห้าชั้นนะครับ พังไปหมดเลยโค่นพังไปหมดเลยเพราะว่าน้ำหนักมันมากเกินไปครับ แล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องใส่ขี้วัว
อืม
สามในสี่ของกะละมังนะครับเป็นเรื่องของการจัดการนะครับว่าเวลาที่เราทำผมเวลาผมทำทีเนี่ยก็ประมาณแถวหนึ่งหรือสองแถวก็ประมาณร้อยกะละมังแถวหนึ่ง
เพราะว่า ครับ ครับผม
แล้วเวลาที่เรายกไปเรื่อยๆเนี่ยไปใส่เนี่ยร้อยกะละมังเนี่ยมันก็พอได้นะครับพอได้ <laughs> ได้เหนื่อยครับได้เหนื่อย
ได้งานทั้งวันเลย
ได้เหนื่อยครับกว่าจะ
ครับผม
ยกได้ร้อยกะละมังครับ
เสร็จ
ประมาณสามสัปดาห์สองสัปดาห์ครึ่งกับสามสัปดาห์ครับ
นั่นนี่
เพราะว่ายังเห็นไหมครับเนี่ยยังมีก้อนขี้วัวอยู่
อ๋อครับ
เพราะจริงๆนะถ้าล้วงไปเนี่ยจะต้องไม่มีก้อนในนี้ไส้เดือนทั้งนั้นนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับถ้ามองจริงๆข้างบนจะไม่มีไส้เดือน
เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราก็จะไปทำการ คัดแยก
ใช่ครับ
เพื่อจะขยายพันธุ์ต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วที่เศษอ่าตัวอาหารตรงเนี้ยเราไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับพี่
ก็เอาไปใส่ต้นไม้นะครับเอาเอาไปใส่ต้นไม้นะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพราะว่า ไส้เดือนอยู่ที่ไหนนะครับดินตรงนั้นก็จะดีอยู่แล้วแล้วถ้าเรา
สังเกตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราลองสังเกตในไร่ในสวนเราถ้ามีไส้เดือนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อ
ก็ ก็ดินตรงนั้นก็จะดีอุดมสมบูรณ์แล้วการที่เรานำมูลไส้เดือนไปใช้นะครับต้นไม้ก็สามารถที่จะดูดสารอาหารจากไส้เดือนจากมูลไส้เดือนไปได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นขี้วัวนะครับมันต้องทำการย่อยสลายก่อน
อืม อืม
ไม่ พืชไม่สามารถนำขี้วัวไปใช้ได้เลยนะครับ มันถ้าเราขี้วัวไปใส่ต้นไม้เนี่ยมันจะเกิดความร้อนด้วย
เป็นแก๊ส
เป็นแก๊สด้วยเกิดความร้อนด้วยแล้วก็ต้องรอให้จุลินทรีย์เนี่ยย่อยสลายมูลวัวอีกทีหนึ่งแต่
เค็ม อืม
มูลไส้เดือนโดนไส้เดือนย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยแล้วพืชก็จะสามารถ ดูดซึมสารอาหารจากมูลไส้เดือนไปได้เลยเพราะไส้เดือนกินอะไรได้ได้อย่างนั้นกินขี้วัวก็ได้ขี้วัว
อืมครับก็เลย
นะครับ แล้วในตัวไส้เดือนนะครับ มันจะมีสารอาหารมากกว่าสามร้อยมีจุลินทรีย์มากกว่าสามร้อย ชนิดนะครับอยู่ในตัวเขาครับ
ในตัวไส้เดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เหมาะกับพืชนะครับเหมาะกับพืชนี่ตัวนี่ตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากครับประมาณนี้นะครับ
อืมครับ
นะครับ ก็ จะถ้าใครสนใจที่จะเลี้ยงนะครับ ก็ต้องดูว่า ทางบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวนะครับ สามารถที่จะจับไส้เดือนแบบนี้ได้หรือเปล่าครับว่าบางคนนี่แค่เห็นก็เดินหนีแล้วครับ บางทีนะครับคนที่มาสนใจที่ฟาร์มอ่ะ
บางคนก็กลัวใช่ไหม
แฟนอาจจะสนใจ
อืม
แต่ภรรยาอาจจะไม่สนใจนะครับเขาอาจจะไม่กล้าเข้าใกล้เห็นไส้เดือนเขาก็วิ่งหนีแล้วแต่จริงๆไส้เดือนเนี่ยไม่เหมือนบ้านเราถ้าบ้านเรานะครับ มันจะตัวกลมๆแล้วก็ มันจะดุกดิกดุกดิกมันจะดิ้นมากกว่านี้ครับ แต่อันนี้มันไม่ค่อยดิ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ เอ่อทำปุ๋ยโดยเฉพาะครับ
อื
ครับผม
มครับผม
ครับ
เราสามารถได้ประโยชน์ กี่อย่างครับจากการเพาะเลี้ยงตัวนี้
มูลไส้เดือนนะครับ เลี้ยงหนึ่งครั้งได้ประโยชน์สามอย่างนะครับ ประโยชน์สิ่งแรกนะครับ ก็คือเราจะได้มูลไส้เดือน นะครับ เพื่อไปใส่ต้นไม้นะครับ
ครับ
สิ่งที่สองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมูลไส้เดือนเนี่ยสามารถไปทำ น้ำหมักมูลไส้เดือน ได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ โดยการใช้มูลไส้เดือนอัตราหนึ่งต่อสิบต่อน้ำนะครับ แล้วก็ สมมตินะมูลไส้เดือนหนึ่งกิโลน้ำสิบลิตร แล้วก็กากน้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับตีออกซิเจนเจ็ดวันนะครับ สามารถนำไปฉีดพ่นให้เป็นปุ๋ยทางใบกับต้นไม้ได้นะครับ แล้วต่อที่สามนะครับ ก็คือตัวไส้เดือนเองนี่นะครับ ที่มีราคาราคาไม่ธรรมดานะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ หรือประมาณสี่ร้อยบาทนะครับ ตัวไส้เดือนนี่ครับ
ต่อ ต่อตัวหรือต่อหนึ่งกิโลครับ
เป็น ต่อหนึ่งกิโลนะครับ ต่อหนึ่งกิโล
ต่อหนึ่งกิโลกิโลละเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ก็เปิดที่ร้านที่ฟาร์มขายอยู่ห้าร้อยนะครับ แต่ก็ถ้าซื้อเยอะก็ลดลดกันไปนะครับลดราคากันไปนะครับ
อ๋อครับผม
ครับผมห้าร้อยบาทนะ
ตรงนี้เราได้ประโยชน์สามทางได้หนึ่งก็คือ
ครับผม
ได้ปุ๋ย
ได้ปุ๋ยไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนครับผม
ได้ปุ๋ยไส้เดือนไปใส่ต้นไม้ทำปุ๋ยด้วยปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์สองไปทำน้ำหมัก
ครับผม น้ำหมักมูลไส้เดือนเพื่อ
น้ำหมักมูลไส้เดือนด้วย
ให้ปุ๋ยทางใบต้นไม้ได้นะครับ
ประโยชน์ที่สามก็คือ
ตัวไส้เดือน
ตัวไส้เดือน
ใช่ครับ
ประโยชน์สามอย่างในกระมังหนึ่งกระมังเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถสร้างมูลค่าได้เท่าไหร่ครับพี่ประมาณนี้ในหนึ่งกระมังตัวนี้ครับ
เอ่อถ้าเป็นตัวเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยบาท ตัวไส้เดือนนะครับ
ครับผม
มูลไส้เดือนได้ประมาณสามกิโล ที่ฟาร์มเนี่ยขายอยู่แค่กิโลละสิบบาทหน้าฟาร์มครับ หน้าฟาร์มขายอยู่แค่สิบบาท
อ๋อ มูลใช่ไหมครับหมายถึง
ถ้า มูลมูลมูลไส้เดือนนะครับผม
มูลไส้เดือนใช่ไหมครับ
มูลไส้เดือนแล้วก็ถ้าเป็นน้ำหมักเนี่ยจะเป็นลิตรละยี่สิบบาทครับ
อืมแล้วตัวไส้เดือนล่ะครับ
ตัวไส้เดือนก็ในนี้จะมีอยู่ประมาณสองขีดครึ่งถึงสามขีดนะครับก็จะอยู่ประมาณจริงๆมันขีดห้าสิบบาทขีดห้าสิบบาทขีดห้าสิบบาท
ครับผม อ๋อ กิโลห้าสิบบาท โอ้โหแสดงว่ามูลค่าต่อหนึ่งกระมังนี่สร้าง
ขีดห้าสิบบาท
ยอดเงินได้ประมาณสามร้อยบาทได้
ครับผมต่อหนึ่งกะละมัง
ต่อหนึ่งกระมัง
ครับผม
ทั้งหมดนี้พี่มีกี่กระมังนี้
ก็น่าจะประมาณห้าหกร้อยหกร้อยน่าจะได้
หกร้อยกระมัง
ครับผมครับผมก็เริ่มต้นจากสิบห้ากะละมังครับ
เริ่มแรกใช่ไหมครับพี่
ครับผมเอามาลองเลี้ยงใช้เล่นนะครับคือตั้งใจเอาปุ๋ยมาใช้เองไม่ได้คิดจะเป็นฟาร์มอย่างนี้แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็อย่างนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ
พวกตกปลาเป็นเหยื่อล่อปลานี่ได้ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ได้ครับเราก็จะทำการคัดถ้าเขา เอ่อโทรมานะครับก็มาบอกว่าจะเอาไปตกเบ็ดนะเราก็จะคัดตัวใหญ่ๆให้เขาไป
อ๋อเลือกตัวใหญ่ตัวไซส์ที่ได้
ใช่ครับ เขาสามารถ
ได้เฉพาะตกปลา
ใช่ครับใช่ครับ ทุกวันนี้นะครับเราอัตราการผลิตนะครับไส้เดือนนะครับหกร้อยกะละมังอยู่ที่ประมาณสองตันต่อเดือนนะครับ
ครับผม สองตันต่อเดือนเฉพาะปุ๋ยใช่ไหมครับ
ครับพอพอปุ๋ยนะครับพอปุ๋ย
อ๋อ โห
ก็ผมก็ขายอยู่โลละสิบบาท
กิโลละสิบบาท
สองตันก็ประมาณ
พี่
สองพัน กิโล
ต่อเดือนคิดต่อเดือนพี่รายได้
ต่อเดือน
จากมูลไส้เดือนเฉพาะมูลไส้เดือนเนี่ยพี่มีรายได้เท่าไหร่
ก็ประมาณบางเดือนก็อยู่ประมาณเรทประมาณ สองหมื่น
สองหมื่นบาทต่อเดือน
สองหมื่นบาทถ้าพีคๆมากๆบางทีเราก็เร่งๆก็อาจจะได้ถึง สามหมื่นบางคนก็จะมาซื้อตัวด้วยแต่ถ้าเราจำหน่ายตัวไปเยอะๆเนี่ย ปุ๋ยเราก็จะลดลง
อ๋อ
เพราะว่าคนงานเราหายไป
ก็คือเขาขาดคนงานไป
<laughs> สมมติมีคนมาซื้อสักห้าโลสิบโลอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เริ่มผลผลิตไส้หมูไส้เดือนก็จะลดลงนิดนึง
มาขอแบ่งไปแล้ว ครับผม
แต่บางคนก็มาซื้อทิ้งสิบกิโล
อ๋อ
<laughs> เพื่อเขาแบบอยากไปทำฟาร์มแบบนี้บ้างอย่างเงี้ย ก็ ก็จะทำให้อัตราการผลิตปุ๋ยเราก็จะลดลงแต่ก็เขาขยายพันธุ์อัตราเดือน หนึ่ง หนึ่งสมมุติเราใส่ไปหนึ่งขีดผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะกลายเป็นประมาณขีดครึ่ง
อ๋อก็เพิ่มปริมาณขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ
โอเค
แล้วไส้เดือนเนี่ยเขามีอายุประมาณสองสองปีครับ
อืมอืมครับ
เขาก็จะเสียชีวิตไปแต่เขาเกิดไวมาก เกิดไวมากเขาผลิตลูกผลิตหลานในไข่หนึ่งฟองอาจจะมีตั้งแต่สองตัวถึงยี่สิบตัว นะครับแล้วเขาไข่ทุกวัน ตัวนี้คือปุ๋ยมูลไส้เดือนที่คัดแยกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับล้วนๆอย่างนี้เลยไม่มีความชื้นเลยนะครับ นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ต้นไม้เนี่ยได้เลยนะครับ ต้นไม้ชอบมากเลยครับแต่ต้องบอกก่อนว่านี่คือปุ๋ยนะครับไม่ใช่ดินนะครับไม่สามารถเอาไปปลูกต้นไม้ได้นะครับต้องเอาไปใส่ผสมกับดินนะครับ มันคือปุ๋ยนะครับ
อ๋อ มันคือปุ๋ยใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วต้นไม้ใส่สารอาหารไม่เพียงพอมันคือปุ๋ยแล้วเพราะมันจะไปปรับโครงโครงสร้างดิน
ให้ดินร่วนซุย
ดีขึ้นใช่ครับ
เหมาะสำหรับพืชทางใบทาง
ได้หมดครับได้หมดได้หมดเลยครับล่าสุดเนี่ยก็คือจะมี
ผลผลิตได้หมดเลย
เอ่อเจ้าของสวนทุเรียนนะครับมารับไปตอนนี้เอาไป ตันครึ่ง ก็ประมาณ พันห้าร้อยโลเพิ่งเอาไปภายในสองสัปดาห์เนี่ยเพิ่งปล่อยออกไป
โอ้ เพื่อที่จะสร้างผลผลิต
เขาไปใส่ใส่ทุเรียน
ใช้ต้นทุเรียน
ใส่ทุเรียน
ช่วงนี้ทุเรียนกำลังออก
<laughs> เขาบอกไปใส่ทุเรียนดี
กำลังออกดอกกำลังอืม
สมัยก่อนนี่จะมีพวกที่ปลูกกัญชาครับช่วงแรกๆ
อืมครับผม
เขาเอาไปผสมดินเพื่อเพาะกัญชา
อ๋อได้อย่างดีเลย
ครับผม เขาดีเลยเขามาเอากันแบบโอ้โห
คนคนสนใจ อยากจะ เข้ามาเรียนรู้ที่ฟาร์มหรือเข้ามา สนใจปุ๋ยมูลไส้เดือนพวกเนี้ย
ครับผม
ช่องทางติดต่อของพี่เนี่ยมีที่ไหนบ้างครับพี่
อ๋อครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ผมนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ เก้านะครับคุณกิตินะครับ แล้วก็ Facebook นะครับฟาร์มไส้เดือนคุณกิติครับนะฮะ
ครับหลักๆก็โทรศัพท์มาก่อน
ใช่ครับว่าอยู่ไหมถ้าอยากเจอผมผมก็จะอยู่ประมาณเสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์จะเจอผมแต่ว่าวันธรรมดา ก็จะมีทางคุณพ่อคุณแม่ครับสามารถที่จะสอนการเลี้ยงด้วยเลี้ยงเลี้ยงไส้เดือนได้เพราะว่าท่านก็เลี้ยงมาประมาณสิบปีแล้วเหมือนกัน
ขอบคุณพี่กิติมากนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็แนวทางสำหรับการทำเกษตรแบบอินทรีย์
ครับ
จากมูลไส้เดือนของเรานี่เองไปสามารถต่อยอดสร้างรายได้ตรงนั้นได้นั้นได้เลยพอเกิดรายได้จากตรงนี้ได้จริงใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ได้ครับได้แน่นอนครับก็คือ เอ่อขอให้มีความตั้งใจหน่อยนะครับต้องดูแลเขาอย่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะครับบางคนเอาไปเลี้ยงแล้วทิ้งคิดว่าเดือนหนึ่งแล้วค่อยไปดูทีหนึ่งตายนะครับ ไม่รอดแหละนะครับเราต้อง คือที่เนี่ยก็ดูแลทุกวันนะครับก็เดินดูรอบฟาร์มรดน้ำ ทุกวันเหมือนกันครับแค่เราใส่ใจเขาผมว่าเลี้ยงได้ครับเลี้ยงรอดครับทุกคนครับ
โอเคครับพี่
แต่ถ้าเลี้ยงยังไงมีปัญหาอะไรถ้าถ้าเอาไปจากที่เราแล้วเนี่ยสามารถโทรติดต่อเราได้ว่า เออมีเกิดปัญหาแบบนี้แบบนี้จะต้องแก้ยังไงนะครับ เราจะให้คำปรึกษา ตลอดครับ
โอเคครับพี่ครับขอบคุณพี่กิติมากนะครับผมที่ให้ความรู้วันนี้
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ